ความสำเร็จความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตกำลังจะบังเกิดกับคนที่ได้มาเจอคลิปนี้ คนที่เห็นไพ่ใบนี้นะคะ พระพิฆเนศนะคะ ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะว่าคือเทพแห่งความสำเร็จ แต่จากหน้าไพ่คุณเห็นไหมคะ พระพิฆเนศท่านมีงาที่หัก แม่หมอตีความหมายแบบนี้นะคะว่า ความสำเร็จนะคะ แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่การไร้ที่ติ ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่างนะคะ แต่ความสำเร็จคือการ แตกการหัก ความเจ็บปวด ความล้มเหลว การเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรครวมอยู่ในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าวันนี้คุณเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรค เจอกับความล้มเหลวนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้นะคะว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริงในวันข้างหน้า การเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคคือการเก็บชิ้นส่วนเพื่อที่จะประกอบเป็นตัวคุณนะคะที่มีความเข้มแข็งและแข็งแกร่ง พร้อมที่จะเผชิญกับปัญหา ด้วยหัวใจที่มั่นคง นะคะ ความสำเร็จของคนที่ผ่านอะไรมาเยอะนะคะแม่หมอคิดว่า มันอาจจะไม่ใช่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อะไรมากมายนะคะ อาจจะเป็น อะไรที่เรียบง่าย นะทางด้านการเงินคุณก็อาจจะไม่ได้ต้องการมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน แต่ขอให้มีเงินเพียงพอในการใช้จ่ายในการดำรงชีวิตประจำวันนะไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะคะสามารถซื้อสิ่งต่างๆที่จำเป็นในการดำรงชีวิตแบบสบายๆ ก็น่าจะเพียงพอนะ ส่วนในด้านของความสัมพันธ์ถ้าคนที่ไปเจออะไรมาเยอะ อาจจะไปผ่านคนที่ไม่จริงใจคนทรยศหักหลังคุณก็ต้องการเพียงแค่คนที่จริงใจกับคุณนะ หรือถ้าไม่มีก็อยู่คนเดียวก็ได้ประมาณนี้เนาะ คนที่ผ่านอะไรมาเยอะอ่ะคือมันเหมือนมันรู้อะไรมาหมดทุกอย่างแล้วมันเจออะไรมาเยอะ ผ่านความยุ่งยากในชีวิตจนรู้สึกว่า มันต้องการเพียงแค่ความสงบใจ ต้องการความเรียบง่ายต้องการความสบายใจในแต่ละวันเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณ ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากเนาะ ขอเพียงแค่ สิ่งเล็กๆน้อยๆความสบายใจ รู้สึกขอบคุณรู้สึกพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตของคุณนะคะตรงนั้นล่ะค่ะมันคือ แรงดึงดูดนะคะที่คุณจะสามารถดึงดูดสิ่งที่ดีๆดึงดูดความสำเร็จเข้ามาหาคุณแบบง่ายๆเช่นเดียวกันตามความรู้สึกของคุณเพราะฉะนั้นนะคะความสำเร็จ จากหน้าไพ่ใบนี้เป็นของคุณแน่นอนนะคะ